สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยครับ ผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ทางช่อง woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv TikTok ก็ woy-y tv เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นี่นะครับ เรา เฝ้ารอเฝ้าคอย การพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงของประเทศ ในการนำ ของคุณอนุทินชาญวีรกุล นั่งในตำแหน่งนายกนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนคงจะคิดเหมือนผมผมยังไม่ได้ให้คุณเป็นนายกนะ คุณไม่ใช่นายกแต่คุณนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยพรรคสีส้ม เทงเต้งธนาธรเป็นคนยื่นเก้าอี้ให้นั่ง ทีนี้พ่อแม่พี่น้องครับ เราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะ พูดแบบไม่ได้เข้าข้างไม่ได้เอียงกันนะ ท่านเห็นเนี่ย เสียงข้างน้อย ท่านเห็นสแกมเมอร์ ท่านเห็นประเทศเราถูกเอารัดเอาเปรียบ ท่านเห็นบ่อนการพนันที่อยู่ตามรอบรั้วขอบตะเข็บชายแดนเรารู้ว่าใคร เขาเปิดชื่อมาเขาบอกว่าเป็นคนอนุทินด้วยหรือเปล่าเป็นชัยชนกด้วยหรือไม่เป็นเนวินเป็นเจ้าของด้วยหรือเปล่า เป็นคำถามนะฮะศักดิ์สยามชิดชอบด้วยหรือไม่มีประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยหรือไม่มีอนุพงษ์เผ่าจินดาด้วยหรือไม่มีประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยหรือไม่ อันนี้ก็ต้อง ถ้าเป็นคนทั่วไปนี่นะครับจะต้องเอามาชี้แจงทำความเข้าใจถูกต้องไหมนี่นิ่งเฉยเงียบองค์กรอิสระองค์กรต่างๆพวกนี้นะฮะกรรมการสิทธิ์ พวกประท้วงพวกนักวิชาเกินนักวิชาการตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปปช.ฝ่ายกฎหมายตำรวจทหารพลเรือนต่างๆนิ่ง เงียบ บ้านเมืองเราอึมครึมอยู่แบบนี้ นั่นแสดงว่าใช้ความเงียบสยบคำตอบใช่ไหมฮะแสดงว่ายอมรับก็ได้ไม่ยอมรับก็ได้ แต่มันไม่มีมูลในหมามันไม่ขี้ ต่างชาติเขาชี้เปรี้ยงมาที่นี่ ชัดเจนแล้วครับ รวมถึงอะไรครับแม้กระทั่งการกีฬาของประเทศไทยเนี่ยก็ห่วยแตกนะฮะ เสียหน้าเสียชื่อในยุคของอนุทิน เห็นไหมครับ ผมจะพูดอย่างนี้นะฮะน้ำท่วมภาคใต้เนี่ยเดี๋ยวไว้เป็นบทพิสูจน์ของพ่อแม่พี่น้องภาคใต้มีความจริงใจกับ นักการเมืองที่ทำเพื่อประโยชน์เพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองและประชาชนอย่างแท้จริงหรือไม่ หรือพูดเฉพาะเวลาโมโหเวลาโกรธสุดท้ายก็กลับไปจูบปากกันอย่างเดิมกับพรรคภูมิใจไทยพรรคพวกนี้ พรรคสีน้ำเงินนี่นะ วันนี้ พรรคภูมิใจไทย โดยอนุทิน เนวิน ที่เป็นเจ้าของพรรคและลูกพรรคอย่างลูกของพี่ตือ ไอแบท ออกมาพูดนะ ถ้าเพื่อไทยยื่นอภิปรายมาตรา151นั่นหมายถึงว่าเป็นการโหวตนะฮะ ลงมติ โหวตคว่ำก็ได้และจะยุบ สภาทันที แต่ถ้า152โดยด่ากันได้ไม่เป็นไรไม่ได้ลงมติ รับได้ อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าพวกคุณเนี่ยไม่กล้าไม่พร้อมที่จะให้ซักฟอก เล่นการเมืองแบบนี้ทำการเมืองแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเห็นนะฮะ ถ้าทำแบบนี้แสดงว่าคุณมีความผิดอะไรหรือเปล่าคุณมีเงื่อนงำอะไรที่ปกปิดหรือเปล่า ทีนี้ผมจะถามว่าเฮ้ย เพื่อไทยถ้าไม่ซักฟอกสิ นั่นแหละผิดปกติ การซักฟอกนี่คือการทำหน้าที่ในรัฐสภาที่ถูกต้องเป็นปากเป็นเสียงให้พ่อแม่พี่น้องที่เลือกมาจะได้รู้ว่าฝ่ายรัฐบาลบริหารผิดพลาดฝ่ายรัฐบาลมีอะไร เงื่อนงำซ่อนเงื่อนไหมครับ น้ำท่วมนี่นะฮะ มีอะไรเงื่อนงำไหม บ้านเมืองอยู่อย่างนี้เหรอครับค้าขายกันอยู่อย่างนี้ แล้วพวกท่านยังจะอุ้ม ไอ้หนูหลอกเจ้าตัวนี้อยู่ต่อไปเหรอ เขากระโดงโกงกันอย่างเห็น เอาเงินรักษาทุกโรค30 บาทเอาเงินกยศไปรวมกันไปต่อโมโต GP พวกคุณรับได้เหรอ เห็นไหมครับแจก 2,000 บาทนี่หายในกระเป๋าใครอีก 8,000 หายไปไหน โครงการมีอะไรบ้างครับไปเอาของเก่าเข้ามารีแมป อะไรครับคนละครึ่งกระจอกมากมึงไม่มีความคิดไอ้หนู กระจอกเพื่อไทยยื่นซักฟอกมึงบอกมึงจะยุบสภาและโยนบาปให้เพื่อไทย ถุยไอ้ควย ถ้าเพื่อไทยไม่ทำนี่กูจะด่าเพื่อไทยแล้วกูจะไม่เลือกเพื่อไทยด้วย พ่อแม่พี่น้องจำไว้นะครับฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบ ฝ่ายรัฐบาลมึงจะปกปิดเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยแล้วมึงยังมีทุนเทาเรื่องที่ติดค้างกันอยู่นะไอ้เบนสมิธเนี่ยไอ้ทหารบางตัวไอ้เหี้ยนายพลบางตัวด้วยนะไอ้เย็ดแม่ ไม่รู้ไม่รู้จักไม่ได้สนิท เบื้องหลังมึงเนี่ยเหี้ยที่สุด พวกนายพลส้นตีนพวกนี้ ไอ้หนูมึงจำไว้ด้วยเรื่องไอ้เบนสมิธนี่ด้วย